บรรยากาศจากสนามบินนะ เข้าเมืองปากเซ ก็ถนนก็ค่อนข้างดีนะ แต่เหมือนรถเขายังไม่มีรถประจำทางหรือเปล่านะครับ ที่ปากเซไม่มั่นใจนะ โดยส่วนมากเขาก็จะเดินทาง เหมือนมีอุ้ยน้ำท่วม น้ำท่วมคลังน้ำมัน ฝนตกหนักหน่อยนะเมื่อเช้า ข้างหน้าจะเป็นวิวภูเขาสวยงามเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดนะ ไปดูว่าเขา มีอะไรขายกันบ้าง โอ้ หมอกลง อากาศดีมากนะวันนี้ เดี๋ยวก็เป็นรันเวย์นะฮะ ยาวไปถึงนู่นเลย น่าจะถึงแม่น้ำอ่ะ น่าจะถึงแม่น้ำเซนะ หรือเปล่า แล้วก็ มาสำรวจให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะ เมื่อหลายปี เมื่อปีที่แล้วดีกว่า ช่วงนี้ก็ที่นี่ก็จะขายทุเรียนเยอะนะ ก็จะแกะ ขายกันโอ้ฮิตมากนะทุเรียน ถึงหน้ามันเนาะ ถึงหน้าของทุเรียน คนก็กินทุเรียน เดี๋ยวไปดูว่าตลาดมีอะไรกิน เดี๋ยวดูแอบดูตลาดหน่อยว่ามีของเยอะป่ะ ดูไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ มีไก่ทอด โอ้โห เยอะ